คะแนนอยู่ทุกวันอยู่ทุกนาทีไหมครับ
ใช่ใช่ทำอยู่ครับผมตลอดเวลาครับ
แล้วเขาเขาให้ผ่านบ้างไหมคะไอที่ทำคะแนนมาเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็คือจริงๆอ่ะหลายหลายคนอาจจะต้องเข้าใจตามความเป็นจริงเรื่องหนึ่งนะคือเขาก็ไปพยายามอยากแบบว่า entertain ให้ทุกคนมีความสุขเวลาไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วก็บางคนก็อาจจะแบบว่าแบบ อาจจะเวลาดูเราสองคนแล้วเครียดไปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงอ่ะตามหลักความจริงแล้วเนี่ยเขาก็เขาอาจจะเหมือนเด็กนะแต่จริงๆเขาโตมากๆแล้วเพราะเราสองคนเนี่ยอายุเท่ากันเลย สามสิบเอ็ด แล้ว ซึ่งเขาก็ สามสิบเอ็ด แล้วแบบในการที่แบบว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริง ๆ ในในเรื่องความจริงอะเนาะเราแบบว่าต้องใช้ความต้องใช้เวลาต้องใช้การเรียนรู้กันอีกผมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละแค่ว่าผมอยากแสดงมุมไหนให้เพื่อน ๆ ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยผมโชคดีจริง ๆ ตรงนี้
แน็คพี่ขอถามหน่อยถ้านานๆทีเขามาแล้วล่ะเราจะหาโอกาสขอเขาเป็นแฟนเลยไหมเพราะว่าทุกอย่างมันเข้ากันแล้ว ขอแล้วเหรอ
ก็มีมีมีก็ถามถามบ้าง แต่ว่าก็คือสุดท้ายอะเราเราคุยกันแบบผู้ใหญ่พอจริงๆเราสองคนอะโตกันมาก แล้วก็ต้องคุยในหลักความจริงแล้วว่าทุกอย่างมันต้องต้องใช้เวลาต้องใช้ความพัฒนาแต่อย่างที่ผมดูเนี่ยที่ความรู้สึกของผมเนี่ยเราทำงานกันไม่กี่วันมันก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมากๆแล้วมันก็แบบมีอะไรที่คนแบบว่าบอกว่าเออใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาวิธีเนียนเนียนใกล้ชิดกับเขาเยอะๆ
ถ้าเกิดแน็คขอเป็นแฟนโอเคไหมครับ
찰리가 남친 할 수 있냐고 물어보시면 괜찮은지.
เดี๋ยว
Really?
จริง
เออจริง
어, 빨래만 잘하면
ถ้าซักผ้าเก่งก็
ๆโอเค
โอ้
เก่งไหม
เราซักผ้าไหมเราซักผ้าบ่อยไหม
โคตรเก่งนะครับ
กามิน is is ชาลี handsome?
Yes, very handsome.
โอ้
ตกใจ first time เลยตกใจ
อ๋อ
Small face, big eye.
อ่า
Kind.
This is your type.
อ่า
Yeah.
This is your type.
เรียนเพิ่มเติมเป็นตัวเขาที่ที่จะต้องเรียนเพิ่มเติมอีกมากมาย เพราะผมเชื่อว่าแบบอยากให้เขาได้ทำงานที่นี่ แล้วก็ใครจะว่าใครจะอะไรเราก็ไม่เป็นไรสุดท้ายอะทุกคนจะจะรู้สึกว่าเหมือนที่ตอนนี้เขาพูดไทยได้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้น ผมนินทาอะไรก็เริ่มไม่ค่อยได้แล้ว เข้าใจนะเนี่ยเห็นนิ่งๆแบบ
แล้ว แน็กเรียนเกาหลีด้วยไหมครับ
แรกๆก็เรียนนะครับ แต่หลังๆคิดว่าเออเดี๋ยวเขาต้องมาอยู่ไทยแล้วก็ให้เขาแบบว่าฝึกเยอะ
มองกันไกลนะเรา
เราวางอนาคตไว้แล้ว
แน็กตั้งใจจะเป็นป่าดันตัวกามินเลยให้มาอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่เลยใช่ไหม
ๆเข้าใจ
เข้าใจ
เออ
ภาษาเกาหลีว่าฉันรักเธอว่าไงคะ
เอ้ย
ภาษาเกาหลีฉันรักเธอ I love you how to say?
เออสาระเค
เฮ้ย
เนี่ยเขาบอกรักกันแล้วนะครับ